สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
พ่อหญิง
ค่ะ
ครับสวัสดี
กราบสวัสดีครับ
พ่อหญิงสวัสดี
ครับ
ผม
ค่ะ
ครับพ่อเทือง รวยยกช่องนะครับงวดที่ผ่านมาทั้งล่างทั้งบนครับ
ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ทั้งบนทั้งล่างครับนี่
เก้าสี่
ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
เก้าสี่แล้วก็ศูนย์หกครับผมถ้ากลับหัวได้เก้าเนาะ ก็เป็นหกศูนย์ศูนย์หกเก้าสี่สี่เก้าถอยไปอีกพ่อเอาดึงไปหาเจ้าของคนดึงเข้าหาเจ้าของเอ
ครับอืม
อนี่จะเห็นชัดเจนครับผม
เอา ลงจักหน่อยครับสู้ความรอจักหน่อยต่อครับ
นี่ ครับผม
น่า
เพราะว่า
รอคือเราครับ
สี่เก้าเก้าสี่มาใส่เป็นเทวดาขี่ช้างเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ขี่ช้างสามหัวลงมา ก็เลยพอหญิงได้ตีให้เป็นช้างสี่ขา เทวดาเป็นเก้าว่าสัตว์
ครับ
มาสามองค์ แต่ว่าขันตัดเหรียญมันก็แม่นอยู่แล้วครับสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
ครับผม
แล้วสองเก้าศูนย์มาใส่บ่าวแอม
สองเก้าศูนย์นี่ อันเป็น
ผีกระสือ
พี่พี่ก็ซื้อมาบอกครับ
ผีกระสือมาบอก
พี่ก็ซื้อมาแต่พุ่นละทั้ง ต่างจังหวัดพุ่นครับ
โอ้
ลอยมาบอกเลย ลอยมากินกบกินเขียดหน้าพ่อหญิงครับ
มา เห็น
แม่นขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นพี่ก็ซื้อตัวนี้ว่า
อืม อืม อ่ะครับผมเนาะวันนี้ก็ได้มาติดตามอีกครับผม
เขาจังๆ ครับ
หาพ่อหญิงฝันตองหัวต่อวีกเนาะ ฝันบ่ล่ะพ่อวันนี้
ฝันอยู่
ฝันมาจากไหนพ่อ
ฝันว่าผีกระสือลงมาหาอีก
แง่มาอีกอ่ะ
ผีกระสือตัวนี้ล่ะ
แม่นตัวเดียวน่ะตัวเพิ่นบอกเขานี่ล่ะ
โอ้ มาหา
มาหาอีก มาหากินกบกินเขียดอีกก่อนเพิ่นว่าโอ้ยมันอยู่นี่มันอุดมสมบูรณ์ดีเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่านะเพิ่นเคยมาให้โชคให้ลาภมันแม่นนะ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยมาให้อีก
อืม
เอาของดีมาอีกแล้วเพิ่นว่า
วนเวียนอยู่นี่อืม เอาของดีมาให้อีก
แม่นผมยาวลากขาน้องมาได้ส่วน
เพิ่นเอาหยังล่ะมาให้
ผมยาวลากสนอง
แม่น
โอ้ ออกเป็นตาย้านแท้บัดนี้
ผมยาวแฮง ไปตกพุ่นล่ะตกสนองผมเพิ่น
อื
แนมเบิ่งนะในความฝัน
ม ครับผม เพิ่นมาว่าจั่งใดพ่อ
เพิ่นว่าสิมาหากินกบกินเขียดอยู่แถวนี้แหล้วลองกันให้กันหน้านี่ล่ะเพิ่นว่า
อื
มันอุดมสมบูรณ์ดีเพิ่นว่าบ้านพ่อหญิงนี่เพิ่นว่า
ม โอ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซั้น
้ ครับ
แน่ นั่นคือว่าจั่งซั้นเนาะว่า
อืม
จังไดก็สิเอาของดีมาให้อีกล่ะเพิ่นว่า
แม่นอิหยังล่ะของดีพ่อหยัง
ของดีก็ สิแม่นเลขแม่นเบอร์ตัวงวดบ่หนึ่งก็มาให้แม่นอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ถึงว่าจะเป็นเก้าศูนย์ถ้าคนส่วนมากก็ถ้าอันนี้ก็มีแต่กลับหัวเหรียญแน่นอนบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์เป็นหกศูนย์ศูนย์หกคือเก่าครับผมเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นก็ถือว่าเลขตัวเลขเพิ่นถือเพิ่นถึงมาอีก
แม่น
โอ้มาหากินแปลวเก่าครับท่านผู้ชม
แล้วก็
อืม
เพิ่นก็ลงมาแต่พุ่นล่ะถึงเทิงฟ้า
ครับ
เหาะมาเลย
อืมหอมาเลย
อ้าโต
มามาขึ้นเต็งอีกเลี้ยหน้าเลี้ยตาอีกโอ้ย
นั่น
เต็งเต็งผู้ใด
มาเต็งพ่อหญิงนี่แหละ
เต็งผู้หญิงเลยบ่
แม่น นั่งเต็ง นั่งเต็งเลี้ยหน้าเลี้ยตานะ
หัวเต็งเอิกตึกจังซี่ล่ะบ่
แม่น
โอ้ยแนวคนโสดเด้ครับพ่อเทือง
โอ้โห
มาย่านแน่อยู่แล้วว่าโอ้
แนวคนโสดเด้
โอ้ย่านบ่พ่อหญิงย่านบ่
ย่านย่านว่าแต่เพิ่นสิมากัดกินน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่า
โอ้
อืม
บ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่าสิเอาของดีมาให้เพิ่นว่า
เดี๋ยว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 ครับ อันเป็นลักษณะใดล่ะงามบ่ล่ะผีกระสือตัวนี้
เออว่าสิถามอยู่
โอ้ยขาวงาม
เออ
อื
โอ้
ม
ขาวงามจนพ้นเลยแม่
อืม
หน้าขาวจนพูน
แม่นซ้ำ
มีแต่ใส่
ซ้ำนางสาวไทยพุ่นแหล้ว
โอ
โอ้
้
ขนาดเห็นแต่หน้านี่นี่ครับท่านผู้ชม
ครับผม
<laughs>
ถ้ามีเบิดโตนี่ย่าน
ผมยาวลากไหลหอก
พ่อหญิงนอนบ่ตื่นอยู่
เออครับแม่นๆครับ
แล้วของดีมาให้เพิ่นว่า
ตัวไหนล่ะพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่น
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่น
ศูนย์เก้าหนึ่งเอ้ามันคือเลขงวดก่อนแท้เนาะ
ครับ
คล้ายๆกันเลยไหม
มา มาส่งนี่ตัวเพิ่นมาให้บ่หนึ่งเพิ่นก็ให้ถือเพิ่นว่า
อื
ครับ
ม
สองตัวมีบ่ครับพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าแปดสองตัว
หยัง
สองตัวห้าแปด
ห้าแปด
แม่น
ห่วย
อืม
ให้ทั้งสองตัวสามตัวเด้อครับท่านผู้ชม
สองตัวสามตัวเพิ่นให้พร้อมเลยนะ
อื ม มีสองตัวนำห้าแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
มาคือเก่ามาบอกมามาให้โชคให้ลาภคือเก่า
แม่น
เพิ่นบอกให้ขายนาซื้ออีกอยู่บ่ล่ะครับพ่อหยัง
เพิ่นก็ว่าให้ขายหน้าซื้อแหล้ว
แน่
โอ้เพิ่นบอกให้ขายหน้าซื้อเพิ่นบอก
บ่ธรรมดาอีกแล้วครับ
อ่ะเด็ดพอได้ขายหน้าอยู่บ่ทางนี้ว่านะ
อืม <chuckles>
<laughs>
ครับ
หน้ามันก็หลายทรงอีกขายทรงไหนเนาะ
อืม
ขายเสือเลยเพิ่นว่า
ครับ
จังได๋ก็บ่พลาดดอกเพิ่นว่า
ขายจักส่งก็ได้เนาะครับเนาะน่าหลายอยู่แล้ว
อืม
หน้าหลายอยู่พ่อหญิงนี่
พ่อหยัง
งวดวันหนึ่งก็
พ่อหญิงหน้าหลาย
เพิ่นก็ว่าโอ้ยอยากกินนั่นกินนี่แล้วเพิ่นว่านะ
อ๋อ
อืมเพิ่นกิน พวกอาหารหวานข้าวนี่แล้วเพิ่นว่าจังซี่นะ
อื
นะ
พวกเนื้อพวกหยังเอามาเส้นมาหยังมาเลี้ยงมาเกลือแน่เพิ่นว่านะคันมันเข้างวดนี้เพิ่น้ว่า
ม โอ โอ้ถ้าถ้าถ้าเขางวดนี้
แม่น
ก็จะลืมเด้อเอามาเซ็นมามามาอันนี้แน่ว่าซั่นซะ
แม่นแล้วมา เลี้ยงมาเกลือเพิ่นแน่เพิ่นว่า
หวยสิเอาแบบใดล่ะเอาแบบสุกหรือแบบดิบ
เอาแบบดิบเพิ่นว่า
โอ้ก็สิไก่แบบถอนขนใหม่ๆจังซี่บ่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับครับแม่นๆๆ
อ่าเป็นเนื้อเป็นหยังเป็นไก่แม่สั่นว่า
โอ้เป็นเนื้อเป็นหยังนี่ก็บ่ต้องเฮ็ดสุกเลย
แม่น
ว้าโอ
อืม้
แล้วเพิ่นว่าสั่นเนาะ
เฮ็ดแบบมีเลือดมีหยังเนาะครับ
แม่นแม่น
ลาบเลือดจั่งซี้นะ
อืม
ลาบเลือดลาบหยังนี่ละ
อืมครับ
แบบดิบๆเลยนะเพิ่นมักจังซั่น
กินสดๆเลย
อื ม
แม่น
โอ้
เพิ่นมักแบบสดๆบ่ให้มันสุกเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ตอนเพิ่นมาฮอดเพิ่นมาเต็งเอิกพ่อหญิงเลยแม่นบ่
มาเต็งมาเต็ง
พ่อหญิงก็ห้วยสั่นอยู่กันน่ะเนาะ
<laughs> นั่นอยู่
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังแม่นบ่มีแต่
ครับ
บ่บ่เฮ็ดหยัง
แลบลิ้นเลียซื่อๆ
แม่นเพิ่นเคยมาหาเลยนะ ก็เลยทำใจนะ
อืม อ๋อเป็นจั่งใดก็เป็นกันละแม่นบ่
บ่เป็นหยังดอก เป็นใดเป็นกันล่ะเพิ่นมาหาแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นบ่เฮ็ดหยังนะ
ครับ
หนีบ่ได้แล้ว
แม่น <laughs> เพิ่นเลย
เอาเอาย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึงได้พอ
ศูนย์เก้าหนึ่งกับห้าแปด
ศูนย์เก้าหนึ่งห้าแปดครับผมถ้าสองตัวเนาะแต่ว่าขันศูนย์เก้าหนึ่งว่าแม่นว่าเอาสามตัวตรงๆได้ครับท่านผู้ชมเฮาก็ตัดเลนนำเนาะ
แม่น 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 แม่น
ตัดเลนหมุนไปหมุนมาเพราะว่าเก่ากับหกนี้ยังเป็นตัวเดียวกันคือเก่าครับผม
ครับ
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ เอาเอา ยกตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอไอ้เบิ่งในพอมันเหลืออยู่หลายมืออยู่มันเป็นเขาก็ต้นวิต้นงวดเนาะ
ครับ
นี่ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชมศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งห้าแปดห้าแปดค่ะท่านผู้ชม เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะคะเนาะก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภคุณพ่อหยึงประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนอกค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีกระเบาแอมตะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ